วันนี้ต่อกันนะคะ เด็ก 7 เดือนนะคะ มีพัฒนาการอย่างไรบ้างและเราจะกระตุ้นยังไงได้บ้างนะคะ ก็เริ่มเลยที่ 7-8 เดือนเนี่ยจะสามารถนั่งเองได้โดยที่เราไม่ต้องประคองนะคะ นั่งได้แข็งแรงเลยนะคะ แล้วก็เกาะเฟอร์นิเจอร์หรือเกาะคอกที่สูงระดับอกได้ หันตามเสียงเรียกชื่อได้นะคะ ที่สำคัญต้องเล่นจ๊ะเอได้นะคะ แล้วก็สามารถเลียนเสียงพูดคุยกับเราได้นะคะ วิธีการกระตุ้นพัฒนาการส่งเสริมพัฒนาการเด็กวัย 7-8 เดือนนะคะ กระตุ้นให้เด็กนั่งเอง แล้วเอาของเล่นมาวางไว้ข้างหน้า ให้เขาเล่นของเล่นข้างหน้า แล้วก็ค่อยๆเลื่อนไปทางด้านข้าง แล้วก็เอาไปไว้ข้างหลัง คือเด็กวัยนี้จะต้องนั่งทรงตัวได้ตรง แล้วก็เล่นของเล่นข้างหน้า เล่นของเล่นข้างๆ และหัดบีบของเล่นข้างหลังได้ด้วยนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้เขาเกาะเฟอร์นิเจอร์เครื่องเรือนหรือว่าคอกที่สูงระดับอกนะคะ แล้วก็ให้เขาพยายามค่อยๆเดินไปเนาะ เปิดเพลงให้เต้นตามจังหวะเพลงนะคะ เรียกชื่อเด็กบ่อยๆ ให้เด็กจำได้นะคะ แล้วก็พูดคุยกับเขาร้องเพลงตาม แล้วก็ให้เด็กทำเสียงตามนะคะ ที่สำคัญต้องเล่นจ๊ะเอ๋นะคะจ๊ะเอ๋นี่เป็นพื้นฐานที่สำคัญของพัฒนาการทางด้านสังคมและภาษาเลยนะคะ ต่อไปที่อายุ 9 เดือนนะคะ พัฒนาการก็คืออย่างแรกเลยกลัวคนแปลกหน้ามาก ติดคุณแม่มาก คุณแม่จะไปไหนนี่จะลำบากมากเลยนะคะ แล้วก็จะสามารถเกาะยืนได้นะคะ นั่งตัวตรงได้นะคะ เวลาเราทิ้งของลงพื้นเสร็จเขาจะมองตามได้นะคะ ก็รู้จักโบกไม้โบกมือแล้วเนาะ จะมีการปฏิเสธโดยใช้ท่าทางต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้มือหยิบอาหารได้ วิธีช่วยกระตุ้นพัฒนาการนะคะ เด็ก 9 เดือนเนี่ยเราก็เริ่มให้เกาะเครื่องเรือนยืนนะคะ หรือเกาะข้อก็ได้ค่ะ ฝึกให้เด็กหยิบก้อนไม้ก้อนเล็กๆนะคะ คือมันก็จะเป็นพื้นฐานของการที่เอาอาหารมาวางและให้เขาหยิบทานเอง แต่ว่าเราต้องเฝ้านะคะ แล้วก็กระตุ้นให้เด็กเล่นโบกมือ ตบมือนะคะ เล่นจ๊ะเอ๋ก็ยังคงเล่นอยู่นะคะในวัยนี้ แล้วก็ให้เปลี่ยนเสียงที่เด็กทำได้ ถ้าป๊าป๊าได้แล้วก็จ๊ะจ๊ะมามะอะไรเงี้ย อะไรที่เป็นสระอาเด็กจะออกเสียงได้ดีนะคะ สำหรับอายุ 10-12 เดือนนะคะ พัฒนาการก็คือว่าเด็กก็จะยืนนานได้ 2 นาที หรือที่เราเรียกว่าตั้งไข่ สามารถจีบนิ้วอย่างเงี้ยนะคะ หยิบของชิ้นเล็กๆได้นะคะ แล้วก็สามารถหยิบของใส่ถ้วยได้นะคะ ก็โบกมือตบมือทำตามที่เราสั่งได้นะคะ แสดงความต้องการโดยการใช้ท่าทางชี้ไปอย่างเงี้ย หรือว่าออกเสียงได้นะคะ บางคนก็พูดได้นะคะ เป็นคำๆนะคะ คำเดียวๆนะ ไป มัม ม้า แมวอย่างเงี้ยนะคะ ได้ประมาณ 3-4 คำนะคะ เรียกพ่อแม่เนี่ย จริงๆคำว่าพ่อแม่เนี่ยอาจจะออกเสียงยากนิดนึง อาจจะให้ถ้าเป็นป้าป้ามาม่าเนี่ยจะออกเสียงได้ง่ายกว่านะคะ วิธีกระตุ้นพัฒนาการของเด็กวัย 10-12 เดือนนะคะ อาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ให้เด็กเขาใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้หยิบ แล้วก็หยิบทานเข้าปากเองได้นะคะ แต่ว่าเราต้องนั่งเฝ้าด้วยนะคะ แล้วก็เล่นกับเด็กโดยการใช้คำสั่งให้ตบมือโบกมือ bye bye หรือว่าร้องเพลงแล้วเราก็ตบมือโบกมือ bye bye ตามเพลงนะคะ แล้วก็พยายามพยุงให้เขายืนขึ้นจับข้อมือเขานะคะ พอเขายืนได้เราก็ค่อยๆปล่อยเนาะ แล้วเราก็กระเถิบตัวมาดูซิกระตุ้นให้เขาเดินมา ปกติก็อาจจะเดินได้ขวบหนึ่งอาจจะเดินได้ 2-3 ก้าวโผล่หาพ่อแม่นะคะ ถ้าจะใช้รถหัดเดินนะคะ หมอก็แนะนำให้ใช้รถหัดเดินชนิดที่มันรูปร่างเป็นเหมือนรถเข็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ คือเด็กยืนอยู่ข้างหลังรถอันนั้นนะคะ แล้วก็จับมีที่จับแล้วก็ผลักรถเข็นไปข้างหน้านะคะ รถหัดเดินประเภทที่เอาเด็กใส่เข้าไปเป็นมีเก้าอี้นั่งแล้วมีล้อไม่ให้ใช้นะคะ เพราะว่าเด็กจะนั่งเสร็จแล้วเด็กก็จะใช้ปลายเท้าจิกๆๆๆไปเรื่อยๆ สุดท้ายเราจะเจอตอนที่เขาเดินเนี่ยเขาจะติดเดินเขย่งนะคะ โอเคสำหรับวันนี้อายุ6ถึง12 เดือนก็มีเท่านี้ ถ้าใครชอบก็กดหัวใจ กดเม้นต์ กดเซฟไว้แล้วก็กดแชร์นะคะ คลิปหน้าหมอจะพูดเด็กพัฒนาการแล้วก็วิธีกระตุ้นของเด็กอายุขวบถึงขวบครึ่งนะคะ ก็มีคลิก QR code ไว้ทำบุญอยู่ข้างบนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ